ครับ นี่ก็ หลังจากเลิกงานนะครับผมมาคัดปลาใต้นะครับ ไว้แจกนะครับ ครั้งนี้นี่คัดครั้งที่2แล้วนะครับ นี่ครับน่าจะได้สัก10ตัว นี่ครับชุดแรกคัดไปแล้วนะ ชุดแรกฟอร์มได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ดูดิครับ หลังจากฟอร์มได้อาทิตย์เดียวนะครับ เครื่องเท่าบ้านนะครับผมชุดนี้ หลายคนสงสัยนะผมว่าทำไมเครื่องใหญ่จัง ปลายังเด็กอยู่ อันนี้ขึ้นอยู่กับสายเลือดด้วยนะครับผมที่พัฒนามานะครับ
Okay.
อยากจะบอกว่าสายนี้ พัฒนา มาตั้งแต่ผมเล่นปลาชุดแรกๆนะครับ ก็ได้ เป็นพ่อปลาที่ว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ปลานี่อายุเป็นปีนะครับอายุปีกว่านะครับ พ่อปลาคอกนี้ คือมันอดมันทนดีนะครับ มันไม่ตายครับอยู่ตั้งแต่ชุดแรกๆนะครับผม
Okay.
แต่พ่อปลา ปู่ชุดนี้ก็จะเป็นปลาใต้ สีม่วงเหมือนกันนะครับ <coughs> แต่ว่าจะเป็นหางโพ ซึ่งในคอกก็จะเห็นอยู่ว่ารุ่นหลานก็มีออก เป็นหางพัด แบบออกจะกึ่งๆโพหน่อยนะครับ จะมีให้เห็นบ้าง ก็ คือพ่อปู่นี่จะเป็น สีม่วง เป็นใต้ม่วงเลยนะครับ ใต้ม่วงเลือดจะเท่าพวกนี้แหละครับณตอนนี้จะเท่ากันเลย แบบเลือดปลาป่าสูงสูงแล้วก็เลือดแฟนซีจะนิดๆนะครับ ก็ผมก็มาผ่าแฟนซีอีกรอบนึง ปู่นะครับผมแล้วก็ได้เป็น พ่อปลาของคอกนี้นะครับผม ก็ผมได้พ่อปลาของคอกนี้มาแล้วก็มาตีกับ แม่ป่าใต้นะครับผม ซึ่งมีเลือดร้อยนะครับ ตีแล้วก็มาเป็นคอกนี้นะครับผมก็มันก็จะติดโด่งแดงหน่อย กระโด่งแดงหน่อย แต่มันก็สวยนะครับผม แซมแทบไม่มีนะครับผมเพราะว่าชุดพ่อมัน หางแซมทั้งนั้นนะครับแซมเต็มเลยนะครับแซมเป็นมหาชัยเลยนะครับ แต่ชุดนี้ไม่มีนะครับผม เป็นวงลึกไปเลยนะครับ เพราะว่าจะออกทางปู่นะครับผม เลือดป่ามันค่อนข้างสูงมันก็เลย จะเด่นมาทางเลือดป่านะครับ ครับ ตัวผู้น่าจะเยอะอยู่ครับแต่ท้ายคอกเนี่ยเป็น สีม่วงค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูกันนะครับ เตรียมไว้ ขันใส่ก็พอนะครับ นี่ล้างถังไว้รอ เอา10ตัวพอนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ10ตัวนะครับ ปลา2 เดือนเต็มพรุ่งนี้นะครับผมวันที่17นะครับ นี่ครับ ติด100 กว่าตัวนะครับชุดนี้ ติดไม่เยอะครับ เพราะว่าตอน รัดนี่ก็ ไม่ได้สนใจด้วยครับปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับ ตอนนั้นปลาผมยังไม่มีเลยนะครับไม่มีเวลาด้วยปลาผมยังแบบ แห้งเลยนะครับในบ้าน คว่ำถังไว้คว่ำโหลไว้คือปลาไม่มีเลี้ยงเลยนะครับตอนนั้น ก็เลยเพาะทิ้งไว้นะครับผม ไม่คิดว่ามันจะรอดด้วยครับแต่มันดันรอดนะครับติดมาบ้างก็เลยซื้อลูกไหลประมงมานะครับ มีลูกไหลที่แบบว่า เป็นบ่อเก่าที่ไม่ได้ล้างทิ้งนะครับมันก็จะ ตอนไข่ตอนไหลมันใกล้จะตายนะครับสภาพน้ำมัน เริ่มไม่ดีละไข่ไหลมันก็จะไข่ไว้นะครับพอฝนตกมาก็ มีลูกไหลเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เอามาช้อนให้พวกมันกินเนาะเป็นชุดแรกๆนะครับ เพิ่มมา ก็ติดตัวผู้เยอะนะครับ ผู้เยอะมากคอกนี้ คือ ท้ายคอกนี่ บอกได้เลยว่า สีม่วงเยอะกว่าสีเขียวนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ จะเป็นสีม่วงทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างก็เอเลี่ยนนะครับ สีม่วงเยอะมาก ตัวเมียแทบจะไม่มีนะครับ ดีนะครับที่ยังติดมานะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียสีเขียวนะครับ ตัวเมียยังเขียวนะครับบางตัว เขียวยันเกล็ดนะครับ สีเขียวก็เคลือบเมทัลลิกเลยนะครับ เป็น super green ไปเลยนะครับ <laughs> เถือดเถือดเถือด ก็ดึกละคัดปลาทั้งหน่อย เอเลี่ยนผมเพาะไว้นะ เดี๋ยวอีก3 เดือนเรามาแจกกัน แต่ผมไม่ได้อัพคลิปลงนะว่าเพาะตอนไหนเนาะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่เอเลี่ยนผมติดแล้วแหละ ลงบ่ออนุบาลไปเมื่อวานนะครับผม ติดประมาณ100 กว่าตัวเนี่ยครับเอเลี่ยน แค่นี้ก็สุดๆแล้วครับถ้าเอเลี่ยนติด100ก็โอ้โห พอแล้วถ้าเอเลี่ยนนะครับ ดูไข่ตัวเมียนะครับ สีม่วงคือ เก็บไว้ทำนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะแจกแล้วก็ขายด้วยนะครับส่วนใคร ที่ไม่ได้ก็ อยากอุดหนุนผมก็ inbox มาทาง Facebook ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ติดต่อเดี๋ยวขึ้น Facebook เบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับ ทำได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าปลาสายเลือดดีหรือเปล่า เช็คเครดิตผมได้เลยในกลุ่มได้เลยเนาะครับผม แต่ก็ไม่ได้ขายนานแล้วนะครับ ลูกค้าลืมไปแล้วครับ มีแต่ลูกค้าเก่าๆนะครับที่จะจำได้ ลูกค้าใหม่ก็ยังไม่รู้หรอก ถ้าเข้าไปขายเนี่ย คนนี้โผล่มาจากไหนนะครับดูท่าแล้ว นี่ครับหางมันจะมีดอกนะครับชุดนี้ หางมันจะเป็นลายๆเหมือนเอเลี่ยนนะ เพราะพ่อปลามันหางมันดอกนะอันนี้เมียสีน้ำเงินนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวผมเอาเมียเขียวให้ดู ตัวเมียสีเขียวนะครับ เมียสีเขียวนะครับ ยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะ เมียสีเขียว นี่นะครับตามจริงพ่อปลา คอกนี้มันมีเพื่อนมันมีสีเทามาด้วยนะครับแต่ว่าทำไม ชุดลูกไม่ติดสีเทาเลยนะ แต่อีกชุดก่อนนี้ติดนะครับ ชุดก่อนนี่มีติดเทามานะครับ สงสัยต้องเอา ชุดนี้ไปตีแล้วแหละ ตีเมียเทานะครับ เทากับม่วงตีกันนี่ จับไหมครับ แต่ถ้าน้ำเงินน้ำเงินตีกันอีกทีเทามาแน่นอนครับ มันจะคล้ายๆเอเลี่ยนนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะ เอเลี่ยนก็คือเอเลี่ยน ปลาใต้คือปลาใต้นะครับมันก็ปลาเหมือนกันนะครับ มันก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับการทำสีให้มันเกิดขึ้น แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเอาน้ำเงินไปตีกับน้ำเงินนี่ เทาออกมาแน่นอน ยังไงในคอกนี่ต้องมี3สีแน่นอน แต่ถ้าเขียวกับน้ำเงินนี่ เทาไม่เกิดนะครับมันก็จะขึ้นแบบเป็นเขียวกับเทาเฉยไอ้เขียวกับน้ำเงินนี่เฉย แต่ถ้าเอาเทาเอาน้ำเงินเนี่ยเอาน้ำเงินกับน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวมีเทาแน่นอน ใช้หลักการเหมือนเอเลี่ยนนะผสมสี พอเอเลี่ยนแต่ก่อน ก็สีหลักๆก็จะเป็นสีเขียวน้ำเงินนะครับเขียวน้ำเงิน สีเทานี่จะไม่มีนะครับผมหลุดมาคือเอาน้ำเงินกับน้ำเงินเข้านะครับ ตัวที่หนึ่ง รับโควต้าแค่10ตัวนะจะดูนะครับ คือสีม่วงเยอะมาก ชุดนี้ สีม่วงเยอะมากท้ายคอกนะครับ คือมันมาครึ่งๆเลยนะครับคือว่า ดีนะครับ ถือว่าดีนะครับเปอร์เซ็นต์ เลือดม่วงกับเลือดเขียวเท่าๆกันนะครับ แต่ถ้า พี่ๆน้องๆคนไหน อยากได้เปอร์เซ็นต์คอกที่ในคอกเนี่ยเป็นน้ำเงินเยอะเลยก็คือ เอาไปตีเลย เอาน้ำเงินเนี่ยตีกันเลย ลูกออกมามันเปอร์เซ็นต์มันก็จะประมาณ มันจะเยอะกว่าแน่นอนครับมันจะประมาณ70เลย แต่เขียวจะเหลือ30เนาะในคอกจาก 100% แล้วก็สามารถเอาเข้ากันเลยได้เลยคอกนี้ ไม่ต้องกลัวเนาะเลือดพวกเลือดชงเลือดชิดนะครับ เพราะมันไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนนี่คือห้ามทำเลือดชิด คือถ้าพวกนี้ใครทำเลือดชิดได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับคุณถึงขั้นระดับที่ว่า เป็นผู้เลี้ยงที่ชำนาญแล้วล่ะถ้าคุณทำปลาเลือดชิดได้ มันต้องใช้เวลานานนะครับผมแล้วคอกนึง กว่ามันจะชิดได้นะครับมี100ตัวมันจะชิดประมาณแค่ 10% นะครับผมมันจะไม่ชิดทั้งหมดเลยนะครับ คุณตามไปเถอะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าถ่างเลือดไว้ก็ดีนะครับผม แต่ข้อเสียคือจะ หาสายพันธุ์ ใหม่ๆมาตีเข้าเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะเสีย งบประมาณในการซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อย่างผมแต่ก่อนผมก็ทำนะครับ คือจะขายตัวผู้หมดเลย ตัวเมียจะเก็บไว้ เอาไว้ทำนะครับ คืออันนี้ นี่ครับ เขียว เมทัลลิกนะครับ สีม่วง สีม่วงนี่ยังหาตัว สวยๆเท่า ไอ้บุญรอดไม่ได้เลยนะครับ ไอ้บุญรอดนี่ทรง เรียวเป็นปลาป่า แบบปลาป่าลูกทุ่งลูกช้อนเลยนะครับเรียวมาก แต่พวกนี้มันจะตัวใหญ่กว่าไอ้ บุญรอดนะครับ แต่ปลาใต้ผมก็ชอบ เอาหลักๆเลยนะครับผมชอบสีเขียวนะ ถ้าสีน้ำเงินก็ต้องสวยจริงๆนะ ถึงจะชอบ เพราะสีเขียวนี่ เขียวแบบเข้มเลยนี่โห ปลาใต้นี่มันสีสวยสุดแล้วนะครับถ้าเป็นสีเขียวนะ ใครไม่เชื่อดูได้เลยแต่ก่อนผมเลี้ยงแต่สีเขียวนะครับ จะได้คัดข้อปลา ส่วนๆนะครับผมเก็บไว้ทำต่อนะครับ ตัวไหน ที่ไม่ค่อยตรงสเปคก็จะ ส่วนมากก็จะขาย ก็พอดีผมเปิดช่องนะครับก็อยาก ให้สำหรับมือใหม่ได้เอาไปเพาะบ้างนะครับ สายพันธุ์ของผม ถ้าเพาะไม่ติดก็ทักแชทมาได้เนาะส่วนตัวมาก็ได้แต่ว่าห้ามทักมาขอปลานะครับผม มีหลายรายแล้วเนาะซึ่งผมก็ ไม่ชอบนะครับ คือขอให้ทำตามกิจกรรมกติกาที่ผมตั้งไว้ดีกว่า คือถ้าคุณได้ก็ ผมก็จะให้นะครับผมแต่ว่าทักมาขอไม่ได้เนาะ คือว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆทักมาขอ ถ้าขอกันเยอะๆผมให้อย่างเงี้ยอ่ะผมจะเอาตังค์ จะเอาทุนไหนไปต่อซื้อลูกไลมาเลี้ยงอีกอะ พวกนี้มันก็ต้องใช้งบประมาณในการ เพาะมาด้วยนะครับผมไม่ได้ใช้แค่ ไม่ได้ใช้ ว่าไม่ได้ใช้ตังค์เพาะนะครับผมพอแม่พันธุ์เนี่ยก็ต้องเสียแล้วนะครับ เราคิดแบบง่ายๆถ้าคนจะเพาะนะครับ อย่างน้อยคุณก็ต้องเสียละค่าพ่อแม่พันธุ์ อย่างน้อยคู่ละ500แล้วครับผม อย่างคุณไปซื้อพ่อแม่ปลา คู่ละผมเห็นตั้ง ในกลุ่มคู่ละ200รวมส่งเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะครับผมว่าลูกปลาที่คุณออกมาคุณจะขายได้ราคาไหน แต่ถ้าคุณซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่400-500ขึ้นไปเนี่ยผม รับประกันได้เลย เกรดมันต้องดีแล้วลูกปลาที่ออกมามันต้องสวยนะครับมันขายได้แน่นอน มันก็ไม่เปลืองเวลาด้วยนะครับ ปลากินอาหารเหมือนกันนะครับโตก็โตพร้อมกันนะครับผมแต่ว่า ขายไม่เหมือนกันนะครับราคาไม่เหมือนกันนะครับผม พร้อมแตกต่างกันคือพ่อแม่พันธุ์นะครับผม เกรดลูกปลาก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ผมบอกฝาก พี่ๆน้องๆที่มือใหม่จริงๆนะครับผมอยากเริ่มทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ยผมก็มีทริคเล็กๆที่ผม จำขึ้นใจว่าคุณต้อง มันไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะครับคุณจะไม่ พูดว่าเครดิตไม่มีไม่ได้ แต่ การที่คุณซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเนี่ย ผมเชื่อผมนะครับ ถ้าคุณลงทุนตูมเดียวเนี่ย คุณจะไม่เสียเปล่าแน่นอน สมมติผมเคยซื้อเนี่ยปลาใต้เนี่ยคู่ละ 1,500 คู่ละ 1,000เนี่ย จากใต้มา ผมยังไม่บอกสายแล้วกัน จากใต้เลยสายล่าเลยอะ สายใต้ แบบเทพๆเลย ผมเพาะลูกออกมาเนี่ย ในประเทศเนี่ย ในไทยเนี่ยผมขายไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าผมตั้งราคาไว้สูงเพราะว่าเกรดมันสวย แต่ผมจะส่งจีน ส่งมาเลซะส่วนใหญ่ ถ้าปลาผมสวยนะ เพราะว่าผมโพสต์ไปในกลุ่มเนี่ยลูกค้าต่างชาติมันเจาะกลุ่มไทยมาตลอดนะครับ มันเข้ามาซื้อเลย คือชุดนั้นผมส่งมาเลส่งจีนตลอด คนไทยก็สู้ราคาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าราคามันสูงนะครับ850ต่อตัวครับแล้วก็ไม่แถมด้วย ค่าจะส่งก็ไม่เกี่ยวด้วยนะครับ แต่คนไทยก็มีเข้ามาซื้อนะครับผมคือผมก็แถมไปเยอะเลย เพราะว่าก็เป็นพี่น้องกันนะครับ อะไรแถมได้ปลาเล็กๆครับ แต่ว่าใจซื้อได้นะครับผมใจมันนานกว่านะครับผม มิตรภาพปลาเนี่ยนะครับ ซื้อได้ครับผมแต่ถ้าอยากได้ของแถมเนี่ยผมก็จัดให้ได้นะผมกล้าขอกล้าให้ แต่ว่าถ้ามาขอเฉยๆเนี่ยผมไม่ให้นะครับผมบอกไว้เลย ครับผมคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อีก5ตัว คือประเมินไว้ว่าน่าจะได้10ตัวนะครับประเมินไว้ผิดนะครับ ลืม ช่วงนี้ไม่มีใบหูกวางนะครับผม ขอเป็นสีเสียดไปก่อนนะครับ ครับ ใส่ไปแล้วนะครับ10กว่าเม็ดแน่ๆ ต้องกลัวมันเค็มนะครับ ใส่ทำไมนะครับผมเผื่อพี่น้องเผื่อน้องๆสงสัยนะครับ พวกปรสิตนะครับในน้ำมันกลัวโซเดียมมันแพ้โซเดียมนะครับ โซเดียมมันจะช่วยได้ดีนะครับ เพราะว่าน้ำที่ผมใช้มันเป็นน้ำ จากบ่อนะครับผมไม่ใช่น้ำประปานะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกพยาธิ พวกปรสิตในน้ำ มาด้วยนะครับผมก็เลยใส่เกลือไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย ผมเชื่อได้เลยผมฟอร์มปลาเนี่ย ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับปลาไม่คึก ปลาเหมือนเป็นโรคครับผมเพราะว่าปรสิตมันเข้าไปซอกไซในเกล็ดแล้วก็หาง ปลาก็ไม่ค่อยจะ สู้ดีเท่าไหร่ นะครับ ใส่เกลือนะครับแล้วก็สีเสียดจบเลย สีเสียดสีสดใสนะครับผม ใบกวางสีไหลนะครับผมแต่ใบกวางใช้ใบหูกวางใช้ได้ทั้งปลากัดหม้อปลากัดป่านะครับผมแต่ว่าแฟนซีห้ามใช้นะครับมันสีไหลนะครับ ใช้สีเสียดจะดีกว่านะครับผม สีเสียดมันมีสารเทนนิน ที่เยอะที่สุดนะครับ รองมาก็คือใบหูกวางนะครับผม ส่วน ใบไม้ชนิดอื่นมันมีสารเทนนินทั้งหมดนะครับผมที่เป็นสีน้ำตาลเวลาแห้งนะครับ แต่ว่าสารเทนนินมันจะน้อย เทียบกันส่วนต่อส่วนแล้ว ใบหูกวาง1ใบ ใบขนุนประมาณ10ใบครับผม พี่น้องจะใช้ใบอะไรดีล่ะครับ มันก็ต้องเป็นใบหูกวางใช่ไหมครับผม เพราะว่ามันให้สารเทนนินเยอะกว่านะครับ ส่วนฟางเนี่ยก็ใช่นะครับสารเทนนินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมใส่เพราะอะไร นี่เครดิตมาจากอาจารย์น้อยเลยนะครับ คือไร ใครเคยเพาะไรด้วยฟางข้าวจะรู้นะครับผม ว่า เอามาใส่ในบ่อปลาเนี่ยมันก็เหมือนเพาะไรไปในตัวแล้วก็มันจะอยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นาน3วันก็ 3 วันนี้ก็สุดๆแล้วนะครับ ถือว่าตามจริงมันวันเดียว2 วันมันก็ตายนะครับ ลูกไร ถ้าอยู่ในบ่อปลานะครับผม มันก็จะเน่า แต่ว่าถ้ามีฟางหน่อยมันก็จะอยู่ได้นานนะครับผม ครับ วันนี้ก็โม้เยอะแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ส่วนคลิป ที่ว่าแจกปลา ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ผมขอเป็น จันทร์หน้าได้ไหม จันทร์หน้าได้ไหม ไม่ก็วันเสาร์นี้ประกาศผลนะครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมที่ประกาศช้าเนาะ บางท่านรอนานนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับผม ดูปลาดูหมาด้วย เพิ่ง ได้ลูกหมามาใหม่นะครับผม ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ